ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีขึ้นแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพพระสมุหวรคณิสรสิทธิการหลวงพ่อเจ้าคุณประเสริฐวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพธิ์ท่าเตียนกรุงเทพจะได้น้อมนำมงคลสามสิบแปดประการ ในมงคลข้อสามสิบสองนั้นพรหมจริยันจะคือการประพฤติพรหมจรรย์เอตัมมังคลมุตตมังว่าเป็นอุดมมงคลอันสูงสุดอย่างไรการประพฤติพรหมจรรย์ก็คือการประพฤติธรรมอันประเสริฐการครองชีวิตที่ประเสริฐการประพฤติธรรมที่เว้นเกี่ยวกับเรื่องเมถุนเป็นต้นการพฤติพรหมจรรย์ที่มุ่งหมายก็คือเรียนรู้โทษของกามและลดเลิกได้ในสุดกามคือความใคร่ความอยากเรียกว่าความใคร่ความอยากความปรารถนาสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ นี่เขาเรียกว่า เราต้องเว้นในเรื่องการประพฤติพรหมจรรย์เว้นเรื่องของกามนั่นเองวัตถุกามหมายถึงสิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าพึงพอใจมีรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส เป็นต้นเหล่านี้ เรียกว่าวัตถุกามเป็นเหตุให้เราหลงในเรื่องเหล่านั้นนะเราก็จะต้อง เรียกอย่างหนึ่งว่ากามคุณห้านะ กิเลสกามกิเลสที่เกิดขึ้นในใจทำให้หลงรัก หลงใคร่ในกามคุณทั้งห้านะเช่นราคะความกำหนัดเป็นต้นพุทธองค์ทรงสอนว่าผู้บริโภคกามโดยไม่พิจารณาเห็นโทษในอนาคตนั้นในที่สุด นะกามนั้นแหละจะฆ่าเขานะเพราะการบริโภคกามนั้นเปรียบเหมือนการบริโภคยาพิษนะกามไม่เคยทำให้ผู้บริโภคอิ่มและรู้จักพอ เหมือนไฟไม่พอเชื้อเนี่ยนะเชื้อไม่พอกับไฟเพราะกามก่อความอยากไม่มีที่สิ้นสุดการปล่อยจิตใจให้ตกอยู่ในอำนาจของความอยากยอมให้ชีวิตตกต่ำ และ หมดความก้าวหน้าไปในที่สุดอุปมาของกามนั้นมากมายเพื่อให้รู้จักโทษของกามอันจะทำให้มีฉันทะความพอใจในการประพฤติพรหมจรรย์ พึงเรียนรู้อุปมาสามสิบข้อดังนี้ ว่ากามเนี่ยท่านเปรียบเหมือนอะไรหนึ่งกามเปรียบเหมือนท่อนกระดูกที่สุนัขหิวและแทะกินน้ำลายของตัวเอง เรียกว่าสุนัขแทะกระดูกนั่นแหละ คนที่หลงในกามไม่มีอะไรสุนัขแทะกระดูกเคยเห็นไหมสุนัขมันแทะกระดูกมันน้ำลายมันออกมาสอเกลือกกลั้วกับกระดูกนั่นแหละมันอร่อยตรงนั้นไม่มีอะไรเลยเปรียบเหมือนสุนัขแทะกระดูกกามกามเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อที่ฝูงสัตว์มีอีกาอีแร้งสุนัขเป็นต้น รุมแย่งกัน นะเหมือนกับ เปรียบเหมือนชิ้นเนื้อที่ฝูงสัตว์ สุนัขอีแร้งมาลุมทึงกัน นะแต่ก่อนอีแร้งวัดสะเกตเปรตพระสุทัศน์ใช่ไหม นี่แหละอีแร้งเขาเวลาเกิดห่าลงเมืองเขาก็ไปทิ้งไปตรงที่ เอ่อเรียกว่าว่าอีแร้งวัดสะเกษมันก็เลยมันถึงศพที่ตายเนี่ยหรือว่าพวกชาวทิเบตเขาเอาร่างกายสละให้ทานเอาร่างกายที่ตายแล้วไปโยนให้อีแร้งมากินอีแร้งมันก็จิกถึง ไปจิกเอาไส้ ออกมายาวเป็นวา เนี่ยลองพระก็พิจารณาสุภกรรมฐานเหล่านี้นะ การเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อที่ฝูงสัตว์มีกายแร้งสุนัขรุ่มรุมแย่งกัน สามการเปรียบเหมือนคบเพลิงที่คนถือทวนลมย่อมลุกไหม้ก่ออันตรายคนถือคบไฟแล้วทวนลมเนี่ยมันก็ถูกหน้าร้อนหน้าไหม้หน้าหน้าดำคร่ำเครียดบางคนเนี่ยนะโม่ในเรื่องกามเนี่ยหน้าดำคร่ำเครียดเรื่องผัวเรื่องเมียเมียน้อยเมียหลวง แฟนนู้นแฟนนี้บางทีก็หวง สามีภรรยาทะเลาะกันทุบตีเตะต่อยกันอะไรสารพัด หวงหวงกัน หึงหวงนี่มันลำบากเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน เราทำไมหึงไม่หวงล่ะอยู่ในบ้านเป็นของเราออกนอกบ้านแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคิดในเรื่องดีไว้ <laughs> แล้วก็ดีเองนะก็สบายใจ นั่นการสี่การเปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง หลุมถ่านเพลิงนะมันร้อนอยู่เสมอ การเปรียบเหมือนสิ่งที่เกิดในความฝันเมื่อตื่นขึ้นก็หายไปนะเรามีสามีเรามีภรรยาเรามีแฟนก็เหมือนความฝันมันฝันไปเป็นคนๆไป เหมือนความฝันนะมันมันผ่านไปแบบเหมือนความฝันเมื่อเราไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันเหมือนความฝันเหมือนฝันไป เนี่ยก็เป็นกามชนิดหนึ่งกามในทางตา ฉะนั้นกามเปรียบเหมือนของที่ยืมเขามาใช้ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงนะกามเนี่ยเหมือนของยืมที่เขามาใช้ยืมของเขามาใช้ต้องคืนเข้าไป นะมันไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่อยู่กันเพื่อตลอดนิรันดร์กาลอยู่เพื่อจาก ไม่ได้อยู่เพื่อนิรันดร์หรอกคนเราเนี่ยผัวจากผัวตายจากเมียเมียตายจากผัวแฟนตายจากแฟน พ่อแม่ปู่ตายายาตายจากกัน รวมความแล้วอยู่อยู่จากตายจาก การเปรียบเหมือนผลไม้ที่ไม่มีเจ้าของทุกคนต้องยื้อแย่ง หมายจะครอบครองต้องเบียดเบียนประหัตประหารกันนะเหมือนผลไม้ ที่ เอ่อเรียกมันออกผลแล้วพวกนกมาแย่งจิกตีกันกินอย่างนั้นนะ แปดกามเนี่ยเปรียบเหมือนหอกที่ปักแล้วถอนยาก เรียกว่าศรรักปักอกนะที่เขาว่านะ ปักยากสมัยโบราณนี่ถ้าหากว่า หนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่มรักกันมาก ผลสุดท้ายไม่ยอมให้แต่งงานขอเบียดขอฆ่าตัวตายที่ตายด้วยกันทั้งสองข้างเลยใครไปขวางเขาเนี่ยเมื่อมันศรรักปักอกเขาแล้วมันถอนยาก ได้รู้เท่ารู้ทันนะบางทีพ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่ เท้าต่อฝาหอย ว่าผู้หญิงยิงเรือผู้ชายชายเรือเวลาเขาพูดก็เชื่อเขาไปผลสุดท้ายต้องมาเสียใจภายหลังไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับพ่อแม่ของเรานอกนั้นเดี๋ยวเขาก็ไปมีใหม่เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงเขาจนเกินลืมพ่อลืมแม่หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงผัวหลงเมียลืมพ่อลืมแม่หลงโลกลืมธรรมอย่าไปหลงอะไรมาก กามเปรียบเหมือนเขียงสับเนื้อเพราะคน เพราะคนที่ติดอยู่ในกาม ก็จะเป็นดุจเขียงให้ให้เขาโขกสับอยู่เสมอ บางคนผัวโขกเตะต่อย นะทั้งเตะทั้งต่อยผัวขี้เหล้ากลับมาดึกดึกดื่นดื่น ก็ไม่ยอมทิ้งเขาหรอกเพราะว่า ก็ยอมโขกให้เขาโขกสับเพื่อไอ้กรรมคุณนี่ก็เพราะว่างั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หรือกรรมของเก่าเขาไม่เลิกไม่หมดใช่ไหมสิบกามเปรียบเหมือนศีรษะแห่งสรพิษย่อมเป็นอันตรายแก่ผู้เข้าไปใกล้ เท่าหัวงูเคยได้ยินไหมเท่าหัวงู <laughs> นะกามนี่เปรียบเหมือนอ่าเอ่อเรียกว่าอสรพิษเลยนะนะเปรียบเหมือนศีรษะแห่งอสรพิษเหมือนหัวงู ย่อมเป็นอันตรายแก่ผู้เข้าไปแตะต้อง เราเท่าหัวงูนะ บอกว่าไม่มีความจริงก็มีแอบไว้มันผลสรุปแล้ว เราก็จะต้องประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีนะเบื้องต้นขจัดมลทินความตระหนี่ของเขาตนด้วยการสละบำเพ็ญทานเวยวัจไมยขวนขวายบุญ นะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เจริญพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาเบกขา เมตตารักเขามองเขาในแง่ดีมุทิตาพลอยเอ่อพอยินดีเขาเมื่อเขาได้ดี เอ่อไม่เมตตา การุณาสงสารเขาเมื่อเขามีความทุกข์เบกขาวางเฉย ขั้นแรกศรัทธาสันโดษยินดีเฉพาะภรรยาสามีของตนไม่มักมากในกามคุณนะอย่าเห็นคนอื่นสวยกว่าสามีภรรยาของตน อ่าคือได้ยินว่าคุณสมบัตินะนะรักคุณกาญจนา เราจะไปเจอคนไหนรูปร่างหล่อรูปร่างสวยแล้วก็หลบซะหลีกซะเลี่ยงซะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้เขาก็อยู่สักเท้ายอดทองสักกระบองยอดเพชรนี่เป็นแบบฉบับแบบแผนแบบอย่างได้ รู้จักหลบจากหลีกเดี๋ยวกลัวว่ากรรมเก่ามันมาแล้วแก้ไขไม่ได้ก็ต้องอีลุงตุงนางกัน ผัวนู้นผัวนี้เมียนู้นเมียนู้นลูกนี้ลูกนู้นทะเลาะกัน ฉะนั้นท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายการประพฤติพรหมจรรย์ อย่างน้อยเราอยู่ฆราวาสก็รักษาศีลอุโบสถพฤติพรหมจรรย์ก็สบายตัวดี มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจอยู่คนเดียวสบายพฤติพรหมจรรย์ยิ่งไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเณรตลอดชีวิตยิ่งสบาย ท่านก็จะมีความสุขตลอดเลยไม่เดือดร้อนไม่มีความร้อนเข้ามาในชีวิต ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายอาตมาภาพพระสมุหวรคณิสสรสิทธิการ หลวงพ่อเจ้าคุณประเสริฐวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ท่าเตียนกรุงเทพ ขอน้อมนึกถึงคำสอนพระเจ้าเป็นมงคลได้แสดงไปแล้ว เรื่องพรหมจรรย์อะไรนี่นะพรหมจริยังและบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญแล้วมารวมเป็นตบะเดชะแรงกล้าอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในชีวิตสมหวังสมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามนำพาจิตของตนให้พ้นทุกข์ถึงสันติสุขคือมรรคผลนิพพานโดยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร